ถ้าดอบบ่ดอบดอกมาดามส่งเขาไล่โม่ก็ได้ ถ้าดอบโม่ก็ เอามาส่งนี่คือเก่า มันก็ อันนี้คือเก่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีครับ มาดูการทำงานของเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานกันนะครับผม สัญญาณขาดครับ มีสายโทรเข้าครับ ปกติเหลืออีก 6 ล้อหนึ่งนะครับผม แต่ไม่สามารถทำงานได้นะครับทีมงาน คันนี้คันสุดท้ายนะครับ นี่มาดามนะครับผม
สวัสดีค่ะ
มาดามร้อยเอ็ดนะคะ
มาดามร้อยเอ็ดครับ มาดามร้อยเอ็ด
ท่านั่ง
เออ ต้องอย่างนั้นสิคะ
อันนี้ซอสแตงโมนะครับ นี่แหละครับ คนที่ป้าผมถิ่มตอนผมไปบ่ทันเป็นเฒ่าแก่
แรง
เห็นแล้วบ่ครับ เห็นแล้วบ่ครับ นางเอก MV ครับ นางเอก MV ครับ
มาบอล บอล บอลยูโร
สวยจริง สวยจริง ใหญ่จริง ฟักทองร้อยเอ็ด
เหลืออยู่ต้นน่ะ
ผู้ใดที่มาเม็ดฟักทองช่วงนี้ก็พยายามแช่น้ำอุ่นนี่นะครับ ถ้าอากาศมันหนาวครับ มันจะเจอปัญหางอกบ่ดีครับผม ฟักทองทางอุบลครับผม เป็นจั่งใดล่ะครับตอนนี้ เริ่มจะออกหลายแล้วบ่ครับ อย่าปล่อยแก่เด้อครับเด้อ พยายามหดน้ำไว้ ให้มันยื้อได้นะครับ ออกช่วงนี้ราคาบ่ดีครับ สาหัสครับผม ร้อยเอ็ดเพิ่งออกไปแค่ 50% ครับ ยังครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
อาจารย์ต้อมครับ อาจารย์ต้อม มือหนึ่งกาฬสินธุ์ครับ
มือหนึ่ง โอ้ย มือหนึ่งของประเทศเรา คัดโหดเลย คัดโหดครับนี่ คัดโหด คัดโหด
มาดึงโตมาร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเพิ่นให้เป็นไอ้มือโยนครับ กับมือหาบ <laughs> บ่สามารถเป็นมือคัดได้ครับ นี่ครับ มือคัดกับมือเลี้ยงร้อยเอ็ดนะครับ
ตัวสำรองของทีมสำรองนี่ต้อม
สายเข้าซะแล้ว โอเคครับ สายเข้าครับผม
นั่นเหรอวะ
ขออนุญาตรับสายนะครับเด้อ
หมู่เสี่ยตะวันจะได้บ่อยู่ได้เสี่ย
ไผอีก
เสี่ยผู้